คดีนี้ศาลพิพากษา เกี่ยวกับ โจทก์เนี่ยบรรยายฟ้อง ข้อหา ในฐานความผิดให้เช่าภาพยนตร์ ที่ไม่ผ่านการตรวจพิจารณา และได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์ และวิดีทัศน์ที่ขาดข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิด ไม่ชอบด้วยกฎหมาย คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งสามเก้าสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบ พนักงานอัยการ จังหวัดพะเยาโจทก์ในสอเสือ จำเลย คดีนี้โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มาตรา สี่ หก แปด สิบห้า ยี่สิบแปด สามสิบเอ็ด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า และ เจ็ดสิบหก แห่ง พระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา สี่ ยี่สิบห้า สามสิบแปด สี่สิบสาม เจ็ดสิบแปด และ เจ็ดสิบเก้า ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสิบสาม และ เก้าสิบเอ็ด สั่ง ให้แผ่น สาม ดี ที่ทำขึ้น โดยละเมิดลิขสิทธิ์หนึ่งแผ่นของกลาง ตกเป็นของเจ้าของลิขสิทธิ์ กับให้จ่ายเงินค่าปรับฐานละเมิดลิขสิทธิ์กึ่งหนึ่งให้แก่ ผู้เสียหาย ซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์และรับแผ่น วี ซี ดี และลิปแผ่น วี ซี ดี จำนวนสองแผ่นของกลาง จำเลยให้การรับสารภาพ ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดฐาน ละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นเพื่อการค้า ตาม พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มาตรา เจ็ดสิบ วรรคสอง ประกอบมาตรา สามสิบเอ็ด อนุหนึ่ง กำหนึ่ง ฐานประกอบกิจการให้เช่าแลกเปลี่ยน หรือจำหน่ายภาพยนตร์โดยทำเป็นธุรกิจ หรือได้รับประโยชน์ตอบแทน โดยไม่ได้รับใบอนุญาตจากนายทะเบียน ตามพระพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบเก้า ประกอบมาตรา สามสิบแปด วรรคหนึ่ง และฐาน ให้เช่าภาพยนตร์ที่ไม่ผ่านการตรวจพิจารณา และได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ ตาม พระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบแปด ประกอบมาตรา ยี่สิบห้า วรรคหนึ่ง อีกกำหนึ่ง ความผิดฐานละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นเพื่อการค้าให้รอการ กำหนดโทษไว้ มีกำหนดหนึ่งปีตามประมวลกฎหมายยามาตรา ห้าสิบหก สำหรับความผิดฐาน ประกอบกิจการให้เช่าแลกเปลี่ยน หรือจำหน่ายภาพยนตร์ โดยทำเป็น ธุรกิจหรือได้รับประโยชน์ตอบแทนโดยไม่รับใบอนุญาตจากนายทะเบียน ความผิดฐานใช้ภาพยนตร์ที่ไม่ผ่าน การตรวจพิจารณาและได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการ พิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์เป็นการกระทำกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบท ให้ลงโทษตามพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบเก้า ประกอบมาตรา สามสิบแปด วรรคหนึ่ง ซึ่งเป็นกฎหมาย บทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายยามาตรา เก้าสิบ ปรับ สองแสน บาท จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายยามาตรา เจ็ดสิบแปด คงปรับ หนึ่งแสน บาท หากจำเลยไม่ชำระค่าปรับให้ยึดทรัพย์ ใช้ค่าปรับตามประมวลกฎหมายยามาตรา ยี่สิบเก้า ให้แผ่นภาพยนตร์หนึ่งแผ่นของกลางที่ทำขึ้นโดยละเมิดลิขสิทธิ์ตกเป็นของเจ้าของลิขสิทธิ์ คำขออื่นนอกจากนี้ ให้ยก จำเลยอุทธรณ์ต่อศาลฎีกา ศาลฎีกาแผนกคดีทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศวินิจฉัยว่า ความผิดฐานละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นเพื่อการค้าตาม พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พอศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มาตรา เจ็ดสิบ วรรคสอง ประกอบมาตรา สามสิบเอ็ด อนุหนึ่ง โจทก์และจำเลยไม่อุทธรณ์ จึงยุติไปตามคำพิพากษาศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลาง และก่อนที่จะวินิจฉัยปัญหาตามอุทธรณ์ของจำเลย เห็นสมควรหยิบยกปัญหาว่า ฟ้องของโจทก์ในข้อหาความผิดฐานให้เช่า ภาพยนตร์ ที่ไม่ผ่านการตรวจพิจารณาและได้รับอนุญาตจาก คณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ตาม พระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบแปด ประกอบมาตรา ยี่สิบห้า วรรคหนึ่ง เป็นฟ้องที่ชอบด้วยกฎหมาย โดยบรรยายข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิดดังกล่าวครบถ้วนหรือไม่ขึ้นพิจารณาก่อน เป็นปัญหาแรก เห็นว่า โจทก์บรรยายฟ้องข้อหานี้เพียงว่าจำเลยนำแผ่น สามดี และแผ่น วีซีดี ภาพยนตร์รวมจำนวนสามแผ่น ซึ่งไม่ผ่านการตรวจพิจารณาจากคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ออกให้เช่า แก่ภาพแก่ประชาชนทั่วไปในราชอาณาจักรเท่านั้น โดยไม่บรรยายให้ปรากฏว่าภาพยนตร์ที่จำเลยนำ ออกให้เช่านั้น เป็นภาพยนตร์ที่ต้องผ่านการตรวจพิจารณาและได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ดังที่บัญญัติไว้ ในพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบห้า แต่อย่างใดทั้งนี้เนื่องจาก พระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้บัญญัติถึง ภาพยนตร์ ที่ไม่ต้องผ่านการตรวจพิจารณาและได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ไว้ด้วยตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด อนุ หนึ่ง อนุ สาม วรรคหนึ่ง ดังนั้น โจทก์ต้องบรรยายฟ้องให้ปรากฏข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิดตามมาตรา เจ็ดสิบแปด ประกอบมาตรา ยี่สิบห้า วรรคหนึ่งว่า ภาพยนตร์ที่จำเลยนำออกให้เช่านั้นเป็นภาพยนตร์ที่ต้องผ่านการ ตรวจพิจารณาและได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์โดยเป็น ภาพยนตร์ประเภทใด ตามมาตรา ยี่สิบหก ประกอบมาตรา ยี่สิบห้า วรรคหนึ่ง มาตรา ยี่สิบเจ็ด อนุ สอง อนุ สี่ และอนุ หก วรรคสอง ประกอบมาตรา ยี่สิบห้า วรรคหนึ่ง มาตรา ยี่สิบเจ็ด อนุ ห้า วรรคสอง ประกอบมาตรา ยี่สิบห้า วรรคหนึ่ง เช่น เป็นภาพยนตร์ที่เหมาะสมกับผู้ดูทั่วไป ตามมาตรา ยี่สิบหก อนุ สอง วรรคหนึ่ง หรือเป็นภาพยนตร์ที่ห้าม ผู้มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีดู ตามมาตรา ยี่สิบหก อนุ หนึ่ง อนุ หก วรรคหนึ่ง ซึ่งการกระทำที่จะเป็นความผิดฐาน ให้เช่าภาพยนตร์ที่ไม่ผ่านการตรวจพิจารณาและได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการภาพยนตร์และวิดีทัศน์ ตามพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบแปด ประกอบมาตรา ยี่สิบห้า วรรคหนึ่ง ต้องเป็นการนำภาพยนตร์ประเภทที่ต้องผ่าน การตรวจพิจารณาและได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ ตามมาตรา ยี่สิบหก ประกอบมาตรา ยี่สิบห้า วรรคหนึ่ง มาตรา ยี่สิบเจ็ด อนุ สอง อนุ สี่ และอนุ หก วรรคสอง ประกอบมาตรา ยี่สิบห้า วรรคหนึ่ง มาตรา ยี่สิบเจ็ด อนุ ห้า วรรคสาม ประกอบมาตรา ยี่สิบห้า วรรคหนึ่ง ดังกล่าว ออกให้เช่า แต่ฟ้องของโจทก์ มิได้บรรยายข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิดตามมาตรา เจ็ดสิบแปด ประกอบมาตรา ยี่สิบห้า วรรคหนึ่ง เกี่ยวกับประเภทของภาพยนตร์ ที่ต้องผ่านการตรวจพิจารณาและได้รับอนุญาตจาก คณะกรรมการ พิจารณาภาพยนตร์และวีดิทัศน์ดังกล่าว ทั้ง มิได้บรรยายให้ปรากฏด้วยว่า ผู้กระทำความผิดดังกล่าว ต้องมีหน้าที่นำภาพยนตร์ที่จะนำออกให้เช่าไปผ่านการพิจารณาการตรวจพิจารณาและได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการพิจารณา ภาพยนตร์และวีดิทัศน์ เมื่อฟ้องของโจทก์ มิได้บรรยายให้ปรากฏข้อเท็จจริงว่าภาพยนตร์ที่จำเลยนำออกให้เช่านั้น เป็นภาพยนตร์ที่ต้องผ่านการตรวจพิจารณา และได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวีดิทัศน์ และเป็นภาพยนตร์ประเภทใด ตามที่ระบุไว้ ในบทบัญญัติแห่งกฎหมายดังกล่าว และจำเลยมีหน้าที่ต้องนำภาพยนตร์ดังกล่าวไปผ่านการตรวจพิจารณา และได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวีดิทัศน์หรือไม่ จึงเป็นฟ้องที่ขาดข้อเท็จจริง อันเป็นองค์ประกอบของความผิด ไม่ชอบด้วยกฎหมาย แม้จำเลยจะให้การรับสารภาพศาลก็ไม่อาจพิจารณาลงโทษจำเลยในข้อหาความผิดดังกล่าวได้ ตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ และวิธีพิจารณาคดีทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มาตรา ยี่สิบหก ประกอบ พระราช ประมวลกฎหมายอาญามาตราประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด อนุ ห้า มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด วรรคหนึ่ง และมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางพิพากษาว่าจำเลยมีความผิด ในข้อหาความผิดดังกล่าวมานั้นจึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย ปัญหาดังกล่าว เป็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย แม้นคู่ความไม่อุทธรณ์ศาลฎีกา แผนกคดีทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ มีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัย และแก้ไขให้ถูกต้องได้ ตามพระราชบัญญัติ จัดตั้งศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ และวิธีพิจารณาคดีทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ ฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาตรา สิบสอง วรรคสอง ประกอบ พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศและวิธีพิจารณาคดี ทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มาตรา สี่สิบห้า เดิม และประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า วรรคสอง ที่จำเลย ขอให้ลงโทษสถานเบาในความผิดฐานประกอบกิจการให้เช่า แลกเปลี่ยน หรือจำหน่ายภาพยนตร์โดยทำเป็นธุรกิจ หรือได้รับประโยชน์ตอบแทนโดยไม่ได้รับ ใบอนุญาตจากนายทะเบียน ตามพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวีดิทัศน์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบเก้า ประกอบมาตรา สามสิบแปด วรรคหนึ่งนั้นเห็นว่า ภายหลังที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางมีคำพิพากษาแล้ว ได้มีพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา ประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ ยี่สิบห้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาตรา เจ็ด ยกเลิก ความในมาตรา ห้าสิบหก แห่งประมวลกฎหมายอาญา และให้ใช้ความใหม่แทนซึ่งตามมาตรา ห้าสิบหก ที่แก้ไขใหม่ เป็นคุณแก่จำเลยมากกว่า จึงต้องใช้ กฎหมายที่แก้ไขใหม่บังคับแก่จำเลย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สาม คดีนี้ แผ่นภาพยนตร์ของกลางในการกระทำความผิดฐานนี้ มีแผ่น สามดี หนึ่งแผ่น และแผ่น วี ซี ดี จำนวนสองแผ่น นับว่า มีจำนวนเล็กน้อย พฤติการแห่งการกระทำความผิดของจำเลยจึงไม่ร้ายแรงประกอบกับจำเลย ไม่เคยได้รับโทษจำคุกมาก่อน เห็นสมควรรอการกำหนดโทษปรับจำเลยไว้ เพื่อให้โอกาส กับตัวเป็นพลเมืองดีที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางลงโทษปรับจำเลยนั้น ศาลฎีกาแผนกคดีทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศเห็นสมควรแก้ไข เพื่อให้เหมาะสมกับพฤติการแห่งการกระทำความผิดของจำเลย อุทธรณ์ของจำเลยฟังขึ้น พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยมีความผิดตามพระราชบัญญัติ ลิขสิทธิ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มาตรา เจ็ดสิบ วรรคสอง ประกอบมาตรา สามสิบเอ็ด อนุหนึ่ง และพระ พระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบเก้า ประกอบมาตรา สามสิบแปด วรรคหนึ่ง การกระทำของจำเลยเป็น ความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายยามาตรา เก้าสิบเอ็ด ให้รอการกำหนดโทษจำเลยไว้มีกำหนดหนึ่งปี ตามประมวลกฎหมายยามาตรา ห้าสิบหก ที่แก้ไขใหม่ ยกฟ้องโจทก์สำหรับข้อหาความผิดฐานให้เช่าภาพยนตร์ ที่ไม่ผ่านการตรวจพิจารณา และได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ตาม พระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์ พ.ศ. สองพันห้า ร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบแปด ประกอบมาตรา ยี่สิบห้า วรรคหนึ่ง ให้แผ่นภาพยนตร์หนึ่งแผ่นของกลางที่ทำขึ้นโดยละเมิดลิขสิทธิ์ตกเป็นของ เจ้าของลิขสิทธิ์ ยกคำขอ ให้จ่ายเงินค่าปรับฐาน ละเมิดลิขสิทธิ์กึ่งหนึ่งให้แก่ผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์และคำขอให้ริบแผ่น วี ซี ดี จำนวนสองแผ่นของกลาง กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญามาตราสาม ถ้ากฎหมายที่ใช้ในขณะกระทำความผิดแตกต่างกับกฎหมายที่ใช้ในภายหลังการกระทำความผิด ให้ใช้กฎหมายในส่วนที่เป็นคุณแก่ผู้กระทำความผิดไม่ว่าในทางใดเว้นแต่คดีถึงที่สุดแล้ว แต่ในกรณีที่คดีถึงที่สุดแล้วดังต่อไปนี้ มาตราสามอนุหนึ่ง ถ้าผู้กระทำความผิดยังไม่ได้รับโทษหรือกำลังรับโทษอยู่และโทษที่กำหนดตามคำพิพากษา หนักกว่าโทษที่กำหนด ตามกฎหมายที่บัญญัติในภายหลัง เมื่อสำนวนความปรากฏแก่ศาล หรือเมื่อผู้กระทำความผิด ผู้แทนโดยชอบธรรมของผู้นั้น ผู้อนุบาลของผู้นั้นหรือพนักงานอัยการร้องขอ ให้ศาลกำหนดโทษเสียใหม่ตามกฎหมายที่บัญญัติในภายหลัง ในการที่ศาลจะกำหนดโทษใหม่นี้ถ้าปรากฏว่า ผู้กระทำความผิดได้รับโทษมาบ้างแล้ว ไม่ได้คำนึงถึงโทษตามกฎหมายที่บัญญัติในภายหลัง หากเห็นเป็นการสมควร ศาลจะกำหนดโทษน้อยกว่าโทษขั้นต่ำที่กฎหมายที่บัญญัติในภายหลังกำหนดไว้ถ้าหากมีก็ได้ หรือถ้าเห็นว่าโทษที่ผู้กระทำความผิดได้รับมาแล้วเป็นการเพียงพอ ศาลจะปล่อยผู้กระทำความผิดไปก็ได้ มาตราสามอนุสอง ถ้าศาลพิพากษาให้ประหารชีวิตผู้กระทำความผิดและตามกฎหมายที่บัญญัติในภายหลัง โทษที่จะลงแก่ผู้กระทำความผิดไม่ถึงประหารชีวิต ให้งดการประหารชีวิตผู้กระทำความผิดและให้ถือว่า โทษประหารชีวิตตามคำพิพากษาได้เปลี่ยนเป็นโทษสูงสุด ที่จะพึงลงได้ ตามกฎหมายที่บัญญัติในภายหลัง ประมวลกฎหมายอาญา มาตราห้าสิบหก ผู้ใด กระทำความผิดซึ่งมีโทษจำคุกและหรือปรับ และในคดีนั้นศาลจะลงโทษจำคุกไม่เกินห้าปี ไม่ว่าจะ ลงโทษปรับด้วยหรือไม่ก็ตาม หรือลงโทษปรับถ้าปรากฏว่าผู้นั้น มาตราห้าสิบหกอนุหนึ่ง ไม่เคย รับโทษจำคุกมาก่อนหรืออนุสอง เคยรับโทษจำคุกมาก่อนแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดระหูโทษหรือเป็นโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือมาตราห้าสิบหกอนุสาม เคยรับโทษจำคุกมาก่อน แต่พ้นโทษจำคุกมาแล้วเกินกว่าห้าปี แล้วมากระทำความผิดอีกโดยความผิดในครั้งหลัง เป็นความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดระหูโทษ และเมื่อศาลได้คำนึงถึงอายุประวัติความประพฤติสติปัญญาการศึกษาอบรมสุขภาพ ภาวะแห่งจิตนิสัยอาชีพและสิ่งแวดล้อมของผู้นั้น หรือสภาพความผิด หรือการรู้สึกความผิด และพยายามบรรเทาผลร้ายที่เกิดขึ้น หรือเหตุอื่นอันควรปราณีแล้ว ศาลจะพิพากษาว่าผู้นั้นมีความผิดแต่รอการกำหนดโทษ หรือกำหนดโทษแต่รอการลงโทษไว้ ไม่ว่าจะเป็นโทษจำคุกหรือปรับอย่างหนึ่งอย่างใดหรือทั้งสองอย่าง เพื่อให้โอกาสกับตัวภายในเวลาที่ศาลจะได้กำหนดแต่ต้องไม่เกินห้าปีนับแต่วันที่ศาลพิพากษา โดยจะกำหนดเงื่อนไขเพื่อคุมความประพฤติของผู้นั้นด้วยหรือไม่ก็ได้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ฟ้องต้องทำเป็นหนังสือและมีอนุห้า การกระทำทั้งหลายที่อ้างว่าจำเลยได้กระทำผิด ข้อเท็จจริงและรายละเอียดที่เกี่ยวกับเวลา และสถานที่ซึ่งเกิดการกระทำนั้นๆอีกทั้งบุคคลหรือสิ่งของที่เกี่ยวข้องได้พอสมควร เท่าที่จะให้จำเลยเข้าใจข้อหาได้ดี ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ถ้าฟ้องไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ให้ศาลสั่งโจทก์แก้ไขแก้ฟ้องให้ถูกต้อง หรือยกฟ้องหรือไม่ประทับฟ้อง มาตราหกสิบเอ็ดวรรคสอง โจทก์มีอำนาจอุทธรณ์คำสั่งเช่นนั้นของศาล ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ถ้าศาลเห็นว่าจำเลยมิได้กระทำผิดก็ดี การกระทำของจำเลยไม่เป็นความผิดก็ดี คดีขาดอายุความแล้วก็ดี มีเหตุตามกฎหมายที่จำเลยไม่ควรต้องรับโทษก็ดีให้ศาลยกฟ้อง โจทก์ปล่อยจำเลยไป แต่ศาลจะสั่งขังจำเลยไว้หรือปล่อยชั่วคราวระหว่างคดียังไม่ถึงที่สุดก็ได้ มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้า วรรคสอง เมื่อศาลเห็นว่าจำเลยได้กระทำผิดและไม่มีการยกเว้นโทษตามกฎหมาย ให้ศาลลงโทษแก่จำเลยตามความผิด แต่เมื่อเห็นสมควร ศาลจะปล่อยจำเลยชั่วคราวระหว่างคดียังไม่ถึงที่สุดก็ได้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ข้อกฎหมายทั้งปวง อันคู่ความอุทธรณ์ร้องอ้างอิงให้แสดงไว้โดยชัดเจนในฟ้องอุทธรณ์แต่ต้องเป็นข้อที่ได้ยกขึ้นมา ว่ากันมาแล้วแต่ในศาลชั้นต้น มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า วรรคสอง ข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยหรือที่เกี่ยวกับการไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ อันว่าด้วยอุทธรณ์เหล่านี้ ผู้อุทธรณ์หรือศาลยกขึ้นอ้างได้แม้ว่าจะไม่ได้ยกขึ้นในศาลชั้นต้นก็ตาม พระราชบัญญัติภาพยนตร์และวีดิทัศน์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบห้า ภาพยนตร์ ที่จะนำออกฉายให้เช่าแลกเปลี่ยน หรือจำหน่ายในราชอาณาจักรต้องผ่านการตรวจพิจารณา และได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวีดิทัศน์ มาตรา ยี่สิบห้า วรรคสอง การขออนุญาต และการอนุญาตให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขที่ คณะกรรมการกำหนดโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษา พระราชบัญญัติภาพยนตร์และวีดิทัศน์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบหก ในการตรวจพิจารณาภาพยนตร์ตามมาตรา ยี่สิบห้า ให้คณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวีดิทัศน์ กำหนดด้วยว่าภาพยนตร์ดังกล่าว จัดอยู่ในภาพยนตร์ประเภทใดดังต่อไปนี้ มาตรา ยี่สิบหก อนุหนึ่ง ภาพยนตร์ที่ส่งเสริมการเรียนรู้และควรส่งเสริมให้มีการดู มาตรา ยี่สิบหก อนุสอง ภาพยนตร์ที่เหมาะสมกับผู้ดูทั่วไป มาตรา ห้าสิบหก มาตรา ยี่สิบหก อนุสาม ภาพยนตร์ที่เหมาะสมกับผู้มีอายุตั้งแต่ สิบสาม ปีขึ้นไป มาตรา ยี่สิบหก อนุสี่ ภาพยนตร์ที่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป มาตรา ยี่สิบหก อนุห้า ภาพยนตร์ที่เหมาะสมกับ ผู้มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป มาตรา ยี่สิบหก อนุหก ภาพยนตร์ที่ห้าม ผู้มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีดู มาตรา ยี่สิบหก อนุเจ็ด ภาพยนตร์ที่ห้ามเผยแพร่ในราชอาณาจักร ความในอนุหกมิให้ใช้บังคับแก่ผู้ดูซึ่ง บรรลุนิติภาวะ โดยการสมรส หลักเกณฑ์ในการกำหนดว่าภาพยนตร์ลักษณะใดควรจัดอยู่ในภาพยนตร์ประเภทใด ให้เป็นไปตามที่กำหนด ในกฎกระทรวง พระราชบัญญัติ ภาพยนตร์และวิดีทัศน์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบเจ็ด ภาพยนตร์ดังต่อไปนี้ ไม่ต้องผ่านการตรวจพิจารณา และได้รับอนุญาตตามมาตรา ยี่สิบห้า มาตรา ยี่สิบเจ็ด อนุหนึ่ง ภาพยนตร์ข่าวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มาตรา ยี่สิบเจ็ด อนุสอง ภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นเพื่อดูเป็นการส่วนตัว มาตรา ยี่สิบเจ็ด อนุสาม ภาพยนตร์ที่ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชนหรือหน่วยงานอื่นของรัฐสร้างขึ้น เพื่อเผยแพร่หรือส่งเสริมการดำเนินงานของหน่วยงาน นั้นมาตรา ยี่สิบเจ็ด อนุสี่ ภาพยนตร์ที่ฉายในเทศกาลภาพยนตร์ระหว่างประเทศตามที่คณะกรรมการกำหนด มาตรา ยี่สิบเจ็ด อนุห้า ภาพยนตร์ที่ฉายทางโทรทัศน์ และผ่านการตรวจพิจารณาตามกฎหมายว่าด้วยการประกอบกิจการกระจายเสียง และกิจการโทรทัศน์แล้ว มาตรา ยี่สิบเจ็ด อนุหก ภาพยนตร์อื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง มาตรา ยี่สิบเจ็ด วรรคสอง ภาพยนตร์ตามอนุสอง อนุสี่ และอนุหก หากนำออกฉายเป็นการทั่วไป ให้เช่าแลกเปลี่ยน หรือจำหน่ายในราชอาณาจักร ต้องผ่านการตรวจพิจารณา และได้รับอนุญาตตามมาตรา ยี่สิบห้า มาตรา ยี่สิบเจ็ด วรรคสาม ภาพยนตร์ตามอนุห้า หากนำออกฉายทางสื่อประเภทอื่น หรือนำออกให้เช่าแลกเปลี่ยน หรือจำหน่ายในราชอาณาจักรต้องผ่านการตรวจพิจารณาและได้รับอนุญาตตามมาตรา ยี่สิบห้า พระราชบัญญัติ ภาพยนตร์และวิดีทัศน์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบแปด ผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา ยี่สิบห้า วรรคหนึ่ง มาตรา ยี่สิบแปด วรรคสอง มาตรา สามสิบสี่ วรรคหนึ่ง หรือมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง ต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ สองแสน บาทถึง หนึ่งล้านบาท พระราชบัญญัติ จัดตั้งศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ และวิธี พิจารณา คดีทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ มาตรา ยี่สิบหก กระบวนพิจารณาในศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศให้เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัตินี้ และข้อกำหนดตามมาตรา สามสิบ ในกรณีที่ไม่มีบทบัญญัติและข้อกำหนดดังกล่าว ให้นำบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง หรือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา หรือพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแขวง และวิธีพิจารณาความอาญาในศาลแขวงมาใช้บังคับโดยอนุโลม